แมวนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาด บางครั้งคุณอาจจะเห็นลูกแมวของคุณจ้องมองคุณจากอีกฟากหนึ่งของห้อง ราวกับว่าพวกเขากำลังจับตาดูเราอยู่ในทุกฝีก้าว หรือบางคืนที่คุณตื่นขึ้นมากลางดึกและพบว่าน้องแมวนั่งอยู่บนหน้าอกของคุณ พร้อมกับยื่นจมูกมาจ่อหน้าคุณ บางครั้งพวกเขาก็พยายามติดตามเราไปทั่วบ้าน ราวกับว่าน้องแมวกำลังหาโอกาสจับเราฝังทันทีที่เราเผลอรวมไปถึงตอนเข้าห้องน้ำที่ก็ยังตามไปด้วย จนคุณอาจจะสงสัยว่าน้องแมวคิดว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เราดูไม่น่าไว้วางใจขนาดนั้นเลยเหรอ ในคลิปนี้เราจะพาไปดูคำตอบของคำถามนี้ ด้วยสัญญาณ สี่ ข้อที่คุณสามารถใช้เพื่อพิจารณาว่าแมวของคุณไว้ใจคุณหรือไม่ และคำตอบที่ได้อาจจะทำให้คุณประหลาดใจแต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเหมียวบานไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณเข้าใจน้องแมวของคุณมากยิ่งขึ้น หนึ่ง เอาก้นมาติดที่หน้าของคุณ สำหรับนุชแล้วอาจจะดูไม่ใช่ท่าทางที่สุภาพนัก แต่สำหรับแมวแล้วมารยาทของพวกเขาอาจจะแตกต่างจากนุชเล็กน้อยบางครั้งคุณอาจจะกำลังนั่งเล่นมือถืออยู่บนโซฟา แต่จู่ๆแมวขนปุยก็กระโดดขึ้นมา เอาก้นแนบบนหน้าของคุณ แถมยังยกหางขึ้น เพื่อให้คุณมองเห็นก้นได้ชัดๆอีกด้วย รู้ไหมว่าทำไมน้องแมวถึงทำอย่างนั้น แล้วนี่คืออาการปกติหรือเปล่า ปกติแล้วแมวจะดมก้นกันเพื่อเป็นการสื่อสารซึ่งกันและกันเหมือนกับสุนัขโดยต่อมในก้นของแมวนั้นจะปล่อยกลิ่นเฉพาะที่เมื่อแมวตัวอื่นได้ดม จะทำให้พวกเขารู้ว่าแมวตัวนั้นมีสุขภาพดีแค่ไหน รวมไปถึงสถานะที่พร้อมจะหาคู่ด้วย จึงอาจจะพูดได้ว่าสำหรับแมวแล้ว การอวดบั้นท้ายของพวกเขาเปรียบได้กับการอัพ status บน Facebook ของนุชนั่นเอง อย่างไรก็ตาม การสื่อสารนั้นไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ทำให้คุณเห็นบั้นท้ายของน้องแมว แต่นี่คือสัญญาณของความไว้วางใจจากแมวของคุณด้วย คุณอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าแทงข้างหลังใช่ไหม เพราะจากด้านหลังนั้นง่ายต่อการถูกทำร้ายมาก เนื่องจากเป็นจุดที่มองไม่เห็น เช่นเดียวกับแมว เมื่อแมวของคุณหันหลัง พวกเขาจะวางใจว่าคุณจะไม่โจมตีเขาจากด้านหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขายอมให้คุณสามารถเข้าถึงหาง ซึ่งเป็นส่วนที่อ่อนแอเป็นพิเศษของพวกเขา สอง นอนใกล้ตัวคุณ โดยธรรมชาตินั้นแมวจะค่อนข้างขี้กังวล เนื่องจากเป็นสัตว์ที่มีโอกาสจะเป็นเหยื่อที่ถูกล่า และพวกเขาให้ความสำคัญกับตำแหน่งที่พวกเขานอนเป็นพิเศษ คุณอาจจะสังเกตเห็นว่าแมวของคุณชอบนอนในตะกร้า ตู้ หรือกล่องกระดาษ เนื่องจากความรู้สึกของการมีกำแพงล้อมรอบพวกเขาทำให้รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นจากนักล่า สัญชาตญาณนี้ยังนำไปใช้กับผนังที่เป็นเพียงสองมิติได้ด้วย การวาดสี่เหลี่ยมสีดำบนพื้นด้วยเทปจะดึงดูดแมวให้ไปนั่งในนั้น แม้ว่าจะเป็นเรื่องยากที่จะขัดขวางนักล่าด้วยเส้นดำบนพื้นก็ตาม เว้นแต่ว่าลูกแมวของคุณจะกำลังเผชิญหน้ากับวิญญาณผีดิบอะไรทำนองนี้ที่ไม่สามารถรุกล้ำเข้ามาได้ ดังนั้นการนอนใกล้คุณจึงเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความไว้วางใจสองอย่าง อย่างแรก แม้ว่าคุณจะเป็นสัตว์ที่ใหญ่กว่าแมวมาก และมีศักยภาพที่จะทำร้ายแมวของคุณอย่างรุนแรงได้ ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเตะลูกแมวในขณะหลับได้ แต่น้องแมวกลับยอมให้ตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่พวกเขาไม่สามารถหนีไปได้หากถูกคุณโจมตี นี่คือสัญญาณว่าน้องแมวนั้นเชื่อใจว่าคุณจะไม่ทำร้ายพวกเขา อย่างที่สอง นุชมักไม่นอนในตู้เสื้อผ้าหรือกล่องกระดาษแข็ง การที่น้องแมวมานอนบนเตียงหรือโซฟากับคุณ เป็นการกระทำที่ขัดกับสัญชาตญาณตามธรรมชาติของพวกเขา ที่จะต้องป้องกันตัวในขณะที่อ่อนแอ แต่กลับปล่อยให้ตัวเองไปอยู่ในพื้นที่โล่ง นั่นเพราะพวกเขาเชื่อว่าคุณจะปกป้องพวกเขาหากมีอะไรก็ตามที่พยายามจะทำร้ายพวกเขา สาม แสดงท้องให้คุณเห็น ท้องของแมวนั้นเป็นส่วนที่เปราะบางที่สุดของร่างกาย ต่างจากนุชที่วิวัฒนาการมามีสองขา ทำให้หน้าท้องของเราถูกเปิดเผยตลอดเวลา แม้ว่าเราจะใส่เสื้อคลุมไว้ก็ตาม ข้อดีของการมีสองเท้าคือ การที่เราได้พกพาอาวุธเพื่อป้องกันตัวเอง และยังทำให้เราสูงเกินกว่าที่สัตว์จำนวนมากจะโจมตีได้ง่ายๆ แต่สำหรับสัตว์สี่เท้าอย่างแมว การแสดงท้องของพวกเขาจะเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่ถูกโจมตีเท่านั้น โดยท้องของแมวคือที่เก็บอวัยวะที่สำคัญที่สุด ดังนั้นการบาดเจ็บที่จุดนี้จึงอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ด้วยเหตุนี้เมื่อแมวของคุณล้มตัวลงตะแคง โดยเผยให้เห็นท้องที่นุ่มฟู นั่นเป็นวิธีที่แมวจะบอกคุณว่า
เราเชื่อว่าเจ้าจะไม่โจมตีเรา
นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้แมวส่วนใหญ่จะตกใจไม่น้อยที่พวกเราตอบสนองต่อท่าทางนี้ด้วยการพยายามจะถูหรือเกาพุงของพวกเขา คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นท่าทางที่ดี แต่สิ่งที่แมวของคุณเห็นก็คือ พวกเขาพยายามแสดงให้คุณเห็นแล้วว่าพวกเขาเชื่อใจคุณ แต่คุณก็ยังตอบแทนพวกเขาด้วยการไม่เคารพพวกเขาในทันที เนื่องจากความเปราะบางของอวัยวะส่วนนี้อาจทำให้แมวบางตัวถึงกับเจ็บปวดได้หากมีคนมาจับท้องของพวกเขา อย่างไรก็ตาม หากแมวของคุณเชื่อใจคุณมาก พวกเขาอาจจะยอมให้คุณสัมผัสท้องของพวกเขา นี่ไม่ใช่แค่การไว้วางใจว่าคุณจะไม่โจมตีพวกเขา แต่ยังรวมถึงความไว้ใจว่าจะไม่ทำร้ายพวกเขาอย่างไม่ได้ตั้งใจด้วย เช่น การลูบไล้พวกเขาแรงเกินไป มีแมวเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่จะยอมให้เจ้าของทำเช่นนี้ ดังนั้นสำหรับใครที่น้องแมวยอมให้ทำเช่นนี้ นั่นคือสัญญาณถึงความไว้วางใจอย่างสูง สี่ ลูกแมว หากแมวของคุณกำลังจะมีลูก พวกเขาจะสร้างรังโดยนำสิ่งของที่อ่อนนุ่มไปวางไว้ในที่อบอุ่นและมืด ในป่านั้นแมวจะนำใบไม้และตะไคร่น้ำไปวางไว้ในโพรงหรือถ้ำ ส่วนในบ้านของคุณเป็นไปได้ว่าแมวจะขโมยถุงเท้าและผ้านุ่มๆไปซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้า จากนั้นเธอก็จะขดตัวเพื่อให้ความเป็นส่วนตัวกับลูกของเธอ นุชที่มีประสบการณ์คลอดลูกมาก่อน อาจจะเข้าใจหัวอกของน้องแมวว่าทำไมถึงทำเช่นนี้ ที่สำคัญคือต้องสร้างความสัมพันธ์กับลูกแมวตั้งแต่อายุยังน้อย ด้วยการเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับลูกแมว โดยทั่วไปแล้วควรที่จะเริ่มก่อนที่ลูกแมวจะอายุ แปด สัปดาห์ หากคุณรอจนเกินวัยนี้จะมีความเสี่ยงที่พวกเขาจะดุร้ายและไม่ไว้ใจมนุษย์อย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตาม เราแนะนำให้คุณปล่อยให้แม่กับลูกแมวอยู่กันตามลำพังสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เนื่องจากช่วงแรกแม่แมวนั้นสามารถดูแลลูกแมวได้อย่างเหมาะสม แต่อาจจะไม่เสมอไป บางครั้งแม่แมวจะเชื่อใจคุณมากพอ เธอจะตัดสินใจว่าคุณและลูกๆของเธอควรมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เนื่องจากแมวจรจัดนั้นมักจะรวมตัวกันเป็นอาณานิคมรอบๆแหล่งอาหาร โดยภายในอาณานิคม แมวตัวเมียจะดูแลลูกแมวของกันและกัน เพื่อให้แม่สามารถไปล่าอาหารได้ ดังนั้นจึงเป็นไปได้หากแมวของคุณเลือกที่จะให้คุณเป็นพี่เลี้ยงเด็กของลูกเธอ โดยเธอจะอุ้มลูกเข้ามา และเริ่มทิ้งลูกบนตักของคุณทีละตัวทีละตัว เช่นเดียวกับพ่อแม่ทั่วไป แมวของคุณจะฝากลูกๆของเธอกับคนที่ไว้ใจมากที่สุดเท่านั้น หากคนนั้นเป็นคุณ คุณต้องให้เกียรติความไว้วางใจนั้นด้วยการอยู่กับลูกแมวและดูแลพวกเขาจนกว่าแม่แมวจะกลับมา และหวังว่าคงจะไม่นานนัก นอกจากนี้แมวบางตัวอาจจะเลือกที่จะคลอดใกล้กับเจ้าของ หรือแม้แต่บนเตียงด้วยซ้ำ นี่เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความไว้วางใจอีกประการหนึ่ง เพราะบ่งบอกว่าแมวของคุณเต็มใจที่จะอยู่ใกล้คุณในช่วงเวลาที่พวกเขาอ่อนแอ เพราะหากมีการโจมตีในขณะที่เธอกำลังคลอดลูก ไม่เพียงแต่เธอจะไม่สามารถปกป้องลูกได้เท่านั้น แต่ยังมีแนวโน้มที่เธอจะไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ด้วยเช่นกัน เธอจึงไว้ใจให้คุณดูแลเธอและลูกน้อยให้ปลอดภัยจากอันตรายนั่นเอง ถึงตอนนี้หลายๆคนคงเข้าใจน้องแมวมากขึ้น และพอที่จะสังเกตได้แล้วว่าน้องแมวนั้นไว้ใจเรามากแค่ไหน แต่ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับแมวอีกมากมายที่หลายๆคนยังไม่รู้ ดังนั้นลองเข้าไปดูคลิปอื่นๆของเรา และอย่าลืมกดติดตามช่องเหมียวบานเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาใหม่ๆที่จะช่วยให้เข้าใจน้องแมวสุดน่ารักมากขึ้น สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
チャンネル登録お願いします。
Bubbles on the screen. Dreams flashing green.